สวัสดีจ้า มาพบกับช่องส้มบิวตี้ Channel อีกเช่นเคย จ้ะ คลิปนี้ส้มจะมารีวิว เซรั่ม Vaseline เป็นเซรั่มกันแดดนะจ๊ะ เป็นเซรั่มสูตรเย็น ซึ่งแบบช่วงนี้ก็อากาศร้อนแล้วเนาะ เราก็จะมาหาอะไรที่แบบทาบำรุงผิวกายให้มันแบบทั้งกันแดดได้ด้วย ทั้งบำรุงและทั้งแบบให้ผิวเรากระจ่างใส ให้แบบเนียนนุ่มนะจ๊ะ ตัวนี้จะแบบกันแดดได้ถึง ห้าสิบ เท่าเลย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเลยนะจ๊ะ ตัวเนี้ย แล้วมันก็จะเป็นแบบสูตรเย็นด้วย ทาไปมันก็จะรู้สึกแบบเย็นสดชื่น มีกลิ่นหอมของแบบเมนทอลด้วยนะจ๊ะ เหมือนเวลาเรากินลูกอมเนาะ ลูกอมที่เย็นๆอ่ะ มันเขาก็จะมีส่วนผสมพวกเมนทอล พวกแบบให้ความเย็นนะจ๊ะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน จะทำให้ผิวเรารู้สึกเย็นสดชื่นได้ทั้งวันเลยนะจ๊ะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบเป็นเนื้อเซรั่มนะจ๊ะ เนื้อเซรั่มสีขาวๆ เดี๋ยวส้มจะให้ดูเนื้อเซรั่มนะจ๊ะว่าจะเป็นแบบยังไง นี่นะจ๊ะ นี่ เนื้อก็จะเป็นแบบสีขาวอย่างนี้เลย แต่มันก็จะเป็นแบบเป็นเซรั่ม เป็นเนื้อเซรั่ม ทาไปมันก็จะซึมผิวเราได้ง่ายขึ้นนะจ๊ะ ซึมผิวเราได้แบบได้ง่าย ซึมง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย แล้วก็จะแบบเย็นผิวมากนะจ๊ะ ทาไปจะรู้สึกเย็นเลยแบบ มันรู้สึกได้เลยนะจ๊ะว่าผิวเราจะเย็นสดชื่นทั้งวันเลย หอมด้วย มีกลิ่นหอมของเมนทอลจ้ะ หอมมากๆ กันแดดได้ห้าสิบเท่าเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ จะมีส่วนผสมของพวกวิตามิน บี สาม วิตามิน ซี วิตามิน อี และพวก Vaseline เจลลี่ คือช่วยลดความชุ่มชื้นให้ผิวเรา ในชั้นผิวเราให้แบบดีตลอดทั้งวันนะจ๊ะ ตัวนี้ ตัวนี้จะบรรจุอยู่ที่ สองร้อย มิลลิลิตรนะจ๊ะ นี่ Vaseline Jelly Healthy Bright Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ใช้ดีมากๆ เย็นผิวแบบ มันรู้สึกว่าแบบผิวมันเย็นขึ้นนะจ๊ะ ทาไปมันจะแบบเย็นเลยแบบ มันจะเป็นสูตรเย็นนะจ๊ะ ตัวนี้เป็น Vaseline Jelly Icy Menthol เป็นสูตรเย็น นี่นะจ๊ะ ใช้ดีมากๆ ใครสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้ดูได้นะจ๊ะ ไม่แน่ใจว่ามันมีหลอดใหญ่ไหมนะจ๊ะ ตัวนี้ก็จะแบบบรรจุ สองร้อยมิลลิลิตร หลอดหนึ่งก็น่าจะใช้ได้นานประมาณเดือนสองเดือนเลย คือใช้แต่เฉพาะกลางวันนะจ๊ะ เป็นกันแดด ใช้เฉพาะทากลางวันเท่านั้นนะจ๊ะ ตัวเนี้ยมันจะมีส่วนผสมที่แบบ คือช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วยและเป็นทั้งกันแดดด้วยนะจ๊ะ ใช้ดีมากๆจ้ะ หาลองซื้อมาใช้ดูกันได้จ้า จ้ะ สำหรับคลิปนี้ ส้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า